สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Paman Toey Channel นะครับ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่ที่ร้านเจ๊เล็กนะฮะตลาดจตุจักรนะครับ วันนี้จะมาสำรวจราคานกแก้วนะครับ ว่าตอนนี้มีราคาเท่าไหร่ของร้านเจ๊เล็กนะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าร้านก็จะมีพวกสัตว์ฟันแท้นะครับ เป็น dormouse นะฮะ แล้วก็เป็นพวก sugar glider หรือเป็นกระต่ายหรือเป็นเม่นแคระนะฮะ ทางด้านนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายเลยสำหรับสัตว์ฟันแท้นะครับ นี่นะฮะ sugar glider ก็มีหลากหลายสีนะฮะ มีทั้งสี normal แล้วก็สีที่สูงกว่านั้นนะครับ พวกกรงหนู กรงกระรอกต่างๆก็มีนะครับ โอเค ฝั่งนี้เป็นในส่วนของนกนะครับ ก็มาเริ่มกับนกชนิดแรกนะครับ เป็น Green Cheek นะครับ ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่เห็นนี่คือเป็น Blue Normal นะฮะ นี่นะฮะทุกคน ใต้ท้องตรงปากเนี่ยจะดำๆนะฮะ แล้วก็เป็นสีฟ้าเนาะ Blue Normal แล้วก็มีด้านล่างนะครับ ก็เป็น Green Cheek เป็น Pineapple นะครับ แล้วก็เป็น Blue ไม่มั่นใจว่าเป็น Blue Cinnamon หรือว่าเป็น Blue Yellow Side นะฮะ หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับตรงนี้เป็นระเบิดนะครับ สำหรับราคาระเบิดขอบตานะครับ อยู่ที่ราคาตัวละ สี่ร้อย บาท นี่นะครับ มีหลากหลายสี แต่ถ้าเป็นไม่ขอบตาเนี่ย ห้าร้อย นะฮะ Zebra Finch หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มีหลายตัวเลย นี่นะครับ ใครที่ชอบ Zebra Finch ก็มาดูได้นะครับ นี่ครับ จะบินไวๆหน่อยเนาะ Zebra Finch ด้านบนเป็น sun conure นะครับ สำหรับนกแก้วลูกป้อน sun conure ก็สตาร์ทอยู่ที่ สองพัน นะครับ ไปจนถึงประมาณ สองพันห้าร้อย นะฮะ อยู่ที่สีด้วย อยู่ที่สีว่าสีเขียวหรือสีเหลืองเยอะนะฮะ นี่นะครับ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย อยู่ที่ เอ่อ ขนาดตัว อายุ แล้วก็สีนะครับ ยังไงก็ลองมาสอบถาม ถ้าเขียวหน่อยก็จะ สองพัน หรือ สองพันสองร้อย โดยประมาณ แต่ว่าถ้าเหลืองหน่อยก็จะ สองพันห้าร้อย นะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็น Green Cheek อีกแล้วนะฮะ ราคา หนึ่งพัน บาท Green Cheek กับ sun conure เมื่อสักครู่นี้เป็นนกที่แบบเชื่องนะฮะ คนเขานิยมเอาไปบินอิสระนะฮะ ใครที่สนใจจะบินอิสระก็ลองมาดูสายพันธุ์ได้นะครับ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้ร้านเจ๊เล็ก ไม่แพงนะฮะ แล้วก็เป็นหงส์หยกตัวละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นหงส์หยกฮอลแลนด์ นี่นะครับ สำหรับหงส์หยกก็เป็นนกที่ให้ลูกไวนะฮะ สี่เดือนขึ้นไปก็เริ่มผสมพันธุ์ให้ลูกแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็น อ่า sun conure นะฮะ เป็นไซส์ขนคุมแล้ว ตรงนี้ก็ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เพราะว่าตรงนี้เป็นไซส์ขนคุม แต่ว่าจะติดเขียวเยอะหน่อย แต่ว่ามันเป็นนกที่แบบเริ่มโตแล้ว แต่เชื่องฮะ ฝั่งนี้ก็ตัวละพันเลยนะครับ เป็น green cheek นะครับ green cheek ที่ร้านเจ๊เล็กค่อนข้างที่จะมีเยอะนะฮะ ข้างบนจะเป็นระเบิดนะครับ ราคา สี่ร้อย บาทสำหรับขอบตาและไม่ขอบตา ห้าร้อย นะฮะ แต่ในกรงนี้เหมือนจะเป็นขอบตาทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วก็มีเป็น forpus ด้วย forpus ก็ สี่ห้าร้อย เหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็เป็น green cheek อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็น pineapple นี่นะฮะ ตัวที่อยู่หน้ากล้อง pineapple ตัวด้านในนั้นเป็น normal นะฮะ ฝั่งทางด้านตรงนี้เป็น cockatiel นะครับ cockatiel ราคา หนึ่งพัน บาท นี่นะครับ นกแก้วหัวจุกแก้มส้มแก้มแดงนะครับ สีก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับ cockatiel ข้างล่างก็เป็นหงส์หยกนะฮะ ราคา หนึ่งร้อย บาท นี่นะครับ มีหน้าเหลืองก็มีตัวอายุน้อยๆกับอายุเยอะก็มีหมดเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นกระจอกชวานะครับ ตัวละ สองร้อย บาท ทั้งสองสีราคาเดียวกันนะครับ นี่นะฮะ กระจอกชวาก็ประมาณนี้สวยนะครับ เป็นนกอีกชนิดหนึ่งที่สวย อ่า มาฝั่งนี้เป็นระเบิดอีกแล้วนะครับ ราคา สี่ร้อย บาทสำหรับขอบตา กรงนี้น่าจะเป็นขอบตาทั้งหมดเนาะที่ผมดู ข้างบน cockatiel นะครับ นกโตราคา พันสามร้อย นะครับ นกโตก็คือ สี่ห้า เดือนขึ้นไปนะครับ เตรียมพร้อมจับเอาไปทำพ่อแม่พันธุ์ได้แล้ว เป็นนกที่ไม่เชื่องนะครับสำหรับกรงนี้ ซื้อไปเพื่อเอาเป็นพ่อแม่พันธุ์หรือเอาไปเลี้ยงสวยเท่านั้นนะฮะ อ่า ตรงนี้เป็น crimson นะฮะ ราคาตัวละ สองพัน เนี่ยมีอยู่สี่ตัวนะครับ ใครชอบ crimson ก็ลองมาดูนะฮะ ท้องแดงๆ หน้าตาจะเหมือน green cheek นะฮะ ตรงนี้เป็น sun conure นะครับ เป็น sun conure โตแล้ว ราคาคู่ละ แปดพัน อันนี้คือจับเป็นคู่แล้วนะครับ ฝั่งตรงนี้เป็นโนรีนะครับ อันนี้ก็คู่ละ หมื่นห้าพัน นะครับ เป็นผู้เมียนะฮะ โนรีจะเป็นนกที่กินผลไม้นะครับ จะไม่กินพวกเมล็ดธัญพืช มาตรงด้านร้านข้างๆ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ringneck นะครับ จะมีสี เหลืองกับสีขาวนะครับ สีเหลืองราคา สี่พันห้าร้อย สีขาวราคา ห้าพัน นะครับ สำหรับ ringneck มารอบนี้เหมือนว่า ringneck ของร้านเจ๊เล็กสีเขียวจะไม่มีแล้วนะฮะ นี่นะครับ ใครที่ชอบ ringneck ก็ลองมาดูได้เนาะ สีๆแบบนี้ ส่วนกรงตรงด้านนี้ก็จะมี สาม ตัวนะครับ เป็นเซเนกันหนึ่ง แล้วก็โนรีสองนะครับ ค่าตัวเซเนกันเนี่ยราคา หกพัน บาทถ้วนนะครับ แล้วก็โนรีนี่ สี่พันห้าร้อย ต่อตัวนะฮะ ใครที่ ชอบนกโนรีเซเนกันก็มาดูได้นะฮะ อ่า ฝั่งนี้เป็น อ่า ringneck สีฟ้ากับสีขาว สีฟ้ากับสีขาวราคาเดียวกันก็คือ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นสีเหลืองนี่คือ สี่พันห้าร้อย นะครับ ข้างบนก็เป็น African Grey นะฮะ นกสีเทา นกแก้วที่ฉลาดที่สุดในโลกนะฮะ ราคา หมื่นแปดพัน นะครับ สายพันธุ์นี้พูดเก่งนะครับ สี่เดือนขึ้นไปก็สอนพูดได้แล้ว นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนกโต เป็นพวก cockatiel พันสาม หงส์หยกอังกฤษพันห้า แล้วก็เป็นเลเบอร์สี่ร้อยห้าร้อยนะครับ นี่นะฮะ ของร้านเจเล็กก็ประมาณนี้ วันนี้ผมก็พาดูหมดทั้งร้านนะครับ ร้านตรงนี้เป็น ร้านเจเล็กที่ตั้งอยู่ข้างถนนนะฮะ ตรงข้ามกับสวน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะ เพราะว่าสาขาข้างในที่ผมไม่ไปถ่าย เพราะว่าเขาจะวางนกน้อยกว่านี้ ผมก็เลยเลือกที่จะมาถ่ายสาขาตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขามีนกเยอะนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการอัปเดตราคานกแก้วที่สวนจตุจักรร้านเจ๊เล็กนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยว รอติดตามชมในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และยังไงผมอยากจะฝากหน่อยนะครับ ก็จะเป็นคลินิกรักษาสัตว์กันเองนะครับ ซึ่งเป็นคลินิกที่แฟนผมเปิดนะฮะก็เดี๋ยวก็ไปดูแลด้วยกันนี่แหละ ก็จะเปิดน่าจะช่วงประมาณกลางๆปีนี้แหละครับ ก็อาจจะเปิดช่วงประมาณเมษาพฤษภามิถุนาประมาณนี้นะครับ ถ้ากู้ตังได้นะ ตอนนี้กำลังเคลียร์เรื่องต่างๆอยู่นะฮะก็ตั้งอยู่ที่ถนนวารินนะครับ ติดกับปั๊มเอสโซเนาะยังไงผมอยากจะขอ รบกวนทุกๆคนนะเข้าไปกดติดตามให้ผมหน่อยเนาะถึงตอนนี้จะยังไม่เปิดแต่ว่าอยากจะได้ยอดไลค์ยอดติดตามอะไรประมาณนี้นะครับยังไงรบกวนทุกๆคนด้วยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเอออย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในคลิปนี้ด้วยครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกๆคนไปก่อนนะครับยังไงก็รอติดตามเจ้าพวกนี้บินอิสระกันนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย